สวัสดีครับ วันนี้ รถไฟไทย มาอยู่ RB 118นะครับติดกับสถานี อำเภองาว ก็พาเพื่อนๆมาชมการทำงาน ตามมาครับ นี่ครับ โอพาส18ติดกับสถานีอำเภองาว สถานีอยู่ สัก500 เมตรครับนั่นคือสถานี อำเภองาว ส่วนเรามาทำงาน ต่อจากสถานีนิดหนึ่งครับประมาณ500 เมตร RB 118ตัวพาร์ท18ต้องมาเช็คบุตรด้วยนะครับ เช็คบุตร ตัวพาร์ท18เราต้องตั้ง GPS นะครับ เขตควบคุมงานเราก็อยู่โอเวอร์พาส18ส่วนสถานี ด้านหลังก็เป็นของ อิตาเลียนนะครับ เราดูแค่ ไปถึงสถานีนะครับ จากสถานีมาก็เป็นของ ทีมพวกเรา ออก ก็ป้อนข้อมูลแล้วก็เช็คหมดกัน หน้างานเปิดใหม่ หลังปีใหม่นี่แหละ โอภาส18สถานี500 เมตร มองเห็นอยู่ สถานีก็ยัง โล่งอยู่ครับยังผู้รับเหมา ส่วนนั้นเป็นของอิตาเลียนนะครับส่วนสถานี เขตควบคุมเราก็ชนสถานีนะครับ ชนแค่สถานี นี่แหละครับหลังปีใหม่ก็มาลุย โอพาร์ท18กัน8 19ถัดไปนะครับเลยแมคโครไปหน่อย สมัยมาทำหมุดใหม่ๆแถวนี้ก็เป็น ป่านะครับ เอ็นมิน มาลุยทำหมุดกัน นะครับหลักแดงๆก็เขตรถไฟ เขต เวนคืนรถไฟ ชม เพื่อความบันเทิงนะครับชมกันสนุกสนุกอย่า ซีเรียสนะครับแอดมินพยายามเจาะแล้วก็ บรรยายกระชับกระชับ นะครับ เพื่อ เพื่อน จะได้ไม่รำคาญนะครับ บรรยายกระชับกระชับ ชมภาพไปด้วย เพื่อให้ได้อรรถรสในการชมคลิป โอพาร์ท18มาจาก RB 11144บ้านรอง ที่เขตอะไรบ้านหลวง ต่อนาแก
ปักหนึ่งรอบเขา รันเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่
ที่ดูให้ไปเก็บแต่เขาเผื่อเทเผื่อหรือเปล่า
อันนี้ให้คอนเนอร์เลย
เผื่อให้แก
เขาบอกว่าให้เขาเผื่อไอ้เผื่อคือเราให้คอนเนอร์เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เขาเผื่ออันนู้นก็บอกว่าให้เข็มนะให้ซอยแนวนะว่านะบอกเผื่อเอาเองนะว่าผมเผื่อแล้วเผื่อเยอะแล้ว ปัญญาแล้ว ระดับ306 040 404
เราต้องใช้ GPS นะครับ ตามน้องๆไปดู หลังปีใหม่นะครับเคลียร์กันก็ นี่แหละ ได้ไประดับหนึ่ง ครับที่เห็นลานกว้างๆนั่นคือสถานีอำเภองาว 500 เมตรนะครับ เรา ดูแลต่อจากสถานีมา ไปถึงพะเยา ก็จะขุดครับขุด เพื่อให้รถไฟ ไปต่อ โอภาส19นะครับก็จะขุดกันไปรับกันเป็นช่วงไป ครับโอภาส19รถ เนี่ยครับ นี่แค่โอภาส19นะครับต่อติดต่อกัน ก็จะขุดไปให้ทะลุถึงกันครับ ขุดประมาณนี้นะครับ นี่ครับจะขุด ให้มันได้ระดับ ครับยังไม่ได้ระดับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็น โอภาส สะพานข้ามรถไฟ นี่ครับ เช็คหมุดเช็ค การทำงานนะครับ ว่า ขาดกี่เซนหายกี่เซน ครับเราต้องตั้งเช็คนะครับถ้าหน้างานที่เปิดใหม่ หลังปีใหม่ หน้างานเปิดใหม่นะครับ คักเป็นพิเศษ
ได้อะ
นี่ครับเกียร์ลิงเมื่อก่อนสมัยที่มาทำหมุดกันก็เป็นป่า สถานีครับ ห่างสถานี500 เมตรก็ ยังโล่งอยู่ด้านหลัง คาดว่าไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านทีมเช็ค ของ JV งานละเอียดนะครับงานรถไฟ ช่างลงมือจัดการ
ดูมันตรงไหม นั่นแหละ ซ้ายสักทีนึง ขึ้นขึ้นมาขวามาขวาขึ้นขวามา ขวาอีกขวา ขวามาอีกขวามาอีก ขวาอีกขวาอีก ขวาอีกสองเส้น ขวาอีกสองเส้น มาอีก มาอีกเส้นนึงเลยลูก หน้าเป้าขวาหน่อย ถอยหลังอีกไหม
ทีมเราเป็นทีมเช็คนะครับถ้าไม่ผ่าน ทีมเช็คจากพวกเราก็ทำงานไม่ได้เลยครับ ถือว่างานชะงัก นี่คือ ที่ทำงาน ของเราคือทีมเช็ค ครับ นี่ครับลุงทัศน์ผู้ควบคุม งาน ทั้งหมด เขตพะเยา
ทำมา
ครับว่างลุงเขาก็จะมาดูลูกน้องนะครับ ติดตามผลงานลูกน้อง ลุงแกก็มาจากพะเยานะครับ เขต มาถึงช่วงพะงาวนี่แหละ ติดตามผลงานลูกน้องนะครับ ผู้ควบคุมนะครับลุงทัศน์ เป็นผู้ควบคุมทีมเซอร์เวย์ทั้งหมด ของ ผู้รับเหมานะครับ นายช่างใหญ่ แกไม่ค่อยมีเวลานะครับมีเวลาก็จะ แกดูหลายทีม 6-7 ทีม เยอะนะครับ เนี่ยครับ เช็คความ แม่นยำครับเช็คความ การทำงานที่ ตัวเลข ครับ ไปละลงไปละ ลงแกดูหลายทีมนะครับ 6-7 ทีม ที่แกต้องดูแลอยู่ ครับลุงทัศน์ไม่ค่อยมีเวลามานะครับ ก็ประมาณนี้แหละแวบๆก็มาหา เยี่ยมลูกน้อง ครับ ส่วนเราก็เช็คต่อไปนะครับ เช็ค จนกว่าจะได้นะครับ ต้องผ่านทีม สเว JV ก่อน เดี๋ยวเราจะไป RB1CC นะครับย้อนกลับไป ย้อนไป แถวนี้แถวอะไรบ้านนาแก แถวอำเภอเมืองแถวอำเภองาวครับ อยู่ติดอำเภองาว ไปเจอกัน RB1CC นะครับโชคดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ